รสมเข้าคุณกันจอมพลังนะครับมีคนมาจิกมาคุยมาเขีย่ยคุณกันจอมพลังโดยส่วนตัวผมเป็นกำลังใจให้กันจอมพลังนะให้พวกอีช่างติเนี่ยพวกอีช่างตินี่ติอย่างเดียวแสะอย่างเดียวแวะอย่างเดียวถามว่า พวกคุณทำอะไรบ้างวะผมว่าไม่เข้าทา่าอข่าวนี้มาพูดเรื่องคุณกันจอมพลังนะครับคุณกันจอมพลังตอนนี้มลสุมเข้าคุณกันจอมพลังนะครับมีคนมา มาคุยมาเขียคุณกันจอมพลังผมเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับโดยส่วนตัวผมเป็นกำลังใจให้กันจอมพลังนะคุณกันจอมพลังคุณบุ๋มปนัดดานะครับแล้วก็ไอ้มูนิธิยามเฝ้าแผ่นดินรวมทั้งพี่น้องประชาชนอีกหลายๆท่านนะครับ ที่ช่วยกันบริจาคยางรถยนต์ช่วยกันบริจาคเงินเข้าไปไปสร้างบังเกอร์ไปสร้างถนนไปสร้างกำแพงผมถือว่าพวกเรามีเลือดรักชาติโดยเฉพาะคุณกันคุณบุ๋มปนัดดา เป็นจิตอาสาชุดแรกๆเลยครับชุดแรกๆที่เข้าไปเป็นหัวเรียวหัวแรงที่เป็นกําลังใจให้แก่ทะหารโดยเฉพาะเขตกองทพัพภาคที่สองก่อนที่จะมีการประทะกันสงครามห้าวันถ้าท,ะทะหารลองออก็ประมาณยากครับยาก งบประมาณกว่าจะจับจื้อจัจ้างกว่าจะอะไรแต่ได้กันไปการเป็นอินฟลูเอนเตอร์คุณบุ๋มบนัณดาเป็นดาราเป็นพิธีกรโดยเฉพาะคุณบุ๋มเนี่ยเขาทำมาเป็นสิบปีแล้วคุณบุ๋มบนัณดาเนี่ยมูลิทธ่อะไรก็ไม่รู้นะครับส่งเด็กยากไร้เรียนจนจบแพทย์มากี่คนนะครับ มันก็ถือว่าเขาเป็นศูนย์รวมเป็นตัวแทนพวกเราอะพวกเราอาจจะไว้จากกันห้าสิบบาทร้อยบาทตามอัตรภาพของพวกเราเขานี่เหนื่อยนะต้องออกไปอยู่หน้าแนวนะครับไปเสี่ยงลูกปืนกับเขาด้วยไปทำไอ,พอ้พวกอีช่างติเนี่ยพวกอีช่างติเนี่ยติอย่างเดียว แซย่างเดียวแกวย่างเดียวถามว่าพวกคุณทำอะไรบ้างวะทำแบบคุณกันคุณบุ๋มเขาบ้างหรือเปล่าวะเหมือนนักมวยอ่ะมันต่อยอยู่บนเวทีต่อยเกือบตายนะครับต่อยเกือบตายไอ้เฮียน,นี่นั่งดูตั๋วก็ไม่ได้ซื้อตั๋วฟรีด้วยนะครับแตะแตะเพื่ออะไรครับทำไมไปแตะกันเพื่อเรียกกระแสเรียกเลตติ้งเรียกยอดคนดู ผมว่าไม่เข้าท่าโดยส่วนตัวผมนะผมว่าไม่เข้าท่าหนึ่งสถานการณ์เล้ากับกัมพูชามันยังไม่จบสิ้นยังคุยภาษาคนกันไม่รู้เรื่องคนไทยต้องไม่ทะเลาะกันนะครับคนไทยต้องไม่ทะเลาะกันมีอะไรต้องรักกันมีอะไรเราก็บอกไอ้เยี้ยนนี่ไปบอกออกสื่อ เรียกกระแสผมไม่เห็นด้วยครับเลิกทะเลาะกันเถอะครับกันจอมพลังกระบ,บุ๋มปนัดดาทําต่อไปทําต่อไปนะครับทําต่อไปนะครับมีอะไรเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราเนี่ยแค่พูดแค่เตือนแค่บอกกันเบอร์โทรศัพท์เขาก็มีก็โทรไปบอกกันนะครับ บางทีลิเกมันไปเล่นเราเป็นคนดูเนี่ยบางทีมันก็ลําผิดบทบ้างนะครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ทัพภาคที่สองกับท่านผอบอกองกําลังบูรพาพลตีเบญจพลที่ออกมาชี้แจงและก็ให้กําลังใจคุณกันจอมพลังเขาเป็นแนวหน้าเรา เขาเป็นแนวหน้าเราไม่ว่าจะจัดมวลชนไม่ว่าจะจัดกิจกรรมไม่ว่าจะรวบรวมเงินทองทรัพย์บริจาคจาพี่น้องประชาชนคนไทยไปถึงมือทหารเร็วที่สุดนะครับไอ้กันอย่ามืออย่าเพิ่มข้อใจนะคือผมมองกันเนี่ยมันก็รุ่นรุ่นรุ่นลูกน,น,น,นะครับเขาก็ยังเด็กนะครับแล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เขาถึงมีคำสุภาษิตโบราณว่าทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินนะครับถามว่าไอ้ที่เขาสงสัยเราก็ที่แจงได้ก็บอกแฟร์นะครับบอกแฟร์ได้นะครับบางคนเขาก็สงสัย ว่าเอ๊มันได้ยอดเงินบริจาคไปเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับเหมือนกับเคยมีสื่อดังระดมเงินช่วยน้ำท่วมผมยังโทรไปแนะนำท่านบอกท่านครับต้องขึ้นยอดเลยครับว่าบริจาคเท่าไหร่ผมก็บริจาคไปพันบาทตอนนั้นนะผมก็อยากจะเห็นยอดผมคือถ้ายอดมันไม่ใหญ่เขาไม่ได้ขึ้นทีวีประกาศว่า คนนั้นบริจาคเท่าไหร่คนนี้บริจาคเท่าไหร่นะครับแต่เราบริจาคพันหนึ่งเนี่ยเราก็เมื่อก่อนมันไม่มีโอนกันทางไอ้นี่นะทางออนไลน์นะครับต้องไปโอนธนาคารนะครับไปโอนเนี่ยเราก็เก็บใบเสร็จเขาไว้นะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเงินบริจาคเราถึงไหมเขาเอาไปทําเนี่ยเอาไปสร้างตรงนั้นไปทําตรงนี้มันหมดเงินไปเท่าไหร่ก็ชี้แจงดีแคลร์ได้ครับชี้แจงได้แดงแดงนะครับ แล้วผมจะบอกกันจอมพลังนะครับสุดจะหลดไดสคือเกราะกำบังท้องก็คือทองนะครับใครจะใส่ร้ายไยสีใครจะเอาไฟมาเผาเอาขี้มาทาอย่างไงถ้าเราเป็นทองมันก็จะเฉิดฉายจะขึ้นรูปประพันธ์และเขาจะชื่นชมเราเขาจะมาใส่คอเราจะมาทำแหวนนะทองก็คือทองนะครับเพราะนั้นขอให้ทำความดีต่อไปนะครับ ทำความดีต่อไปนะครับแล้วขอให้คนไทยนะครับไม่ว่าคุณกันคุณไอ้หรือว่าอีกหลายๆท่านนะครับที่ต้องการจะตรวจสอบกันเนี่ยนะผมว่าขอให้รักกันนะครับตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้นะครับแต่ว่าพอไปโหมประโคมสื่อข่าเห็นมันชอบใจครับคนไทยเริ่มทะเลาะกันนะครับและไอ้กันจอมพลังโดน ฟัดเข้าไปอย่างเนี้ยเขมรนแม่นั่งหัวเราะชอบใจเลยเหมือนกับเราเนี่ยพอพลโทโมาลีเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะพวกเราก็จะชอบใจตอนนี้เรายังทะเลาะกับขมรนอยู่นะนะครับพวกเราคนไทยถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็แนะนำน้องเขาบอกเขานะครับถ้าเป็นวัยเดียวกันเด็กๆด,ด้วยกันนะครับก็ประสานทางข้างบอกกัน เอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นที่ตั้งก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทะเลาะบอแวงกันเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเราจัดการกับขมรเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะมีปัญหาผมจะไม่ออกมาห้ามเลยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณบุ๋มบรรดดาวงผู้ดีและคุณกันจอมพลังนะครับให้เดินหน้าต่อไปนะครับผม มีอะไรผมพูดตามข้อเท็จจริงครับมีอะไรพูดตามข้อเท็จจริงนะครับสุดจริตไส้คือเกาะกำบังนะฮะพวกเราเนี่ยเป็นประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับการที่พวกเราจะสั่งสอนนักการเมืองได้ต้องอาศัย ตอนอะไรต้องอาศัยตอนเลือกตั้งอย่าไปเลือกเขาอย่าไปเลือกเขานะครับอย่าไปเลือกเขาเท่าน,นั้นเองครับเรามีสิทธิ์แค่นั้นนะฮะ